ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่เมนูนี้ก็เอามาใส่ไป
ใส่เลย
ใส่เลย
นี่ก็คือปล่อยให้ปล่อยให้มันเดือดไปเลย
เดือดแล้วพี่ต้มปลาให้เละๆแบบนี้เลย
แต่ตอนเนี้ยอันนี้คือน่ากินสุด
วันนี้จะชวนทำอาหารโบราณต้มกะทิฟักใส่ปลาเค็มครับเรามาเริ่มกันวันนี้แกงกะทิปลาเค็มพอหลายๆคนได้ยินจะไปนึกถึงอาหารใต้ที่เขาใช้ปลาสีเสียดปลาโออันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นสูตรแบบสิงห์บุรีเป็นสูตรแบบอาหารโบราณจริงๆหากินยาก
อืม ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันต่างกันอย่างไรอ่ะเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนหนึ่งวันนี้มันจะเป็นแกงกะทิปลาเค็มก็จะเป็นอันนี้ผมได้ปลานิลมาจะเป็นปลาช่อนก็ได้บอกแล้วสูตรสิงห์บุรีเพราะฉะนั้นจะเป็นปลาน้ำจืดแต่เป็นปลาแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มแบบปลาอินทรีเค็ม
ค่ะ อ๋อ
มันจะคือปลาเค็มหรือปลาแดดเดียวหรือคนภาคกลางเรียกปลาเกลือถูกไหมน้องบ้านน้องมายจะเรียกปลาเกลือจะใช้ปลาเกลือเอาไปทอดก็ได้หรือเอาไปย่างก็ได้
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วถ้าย่างจะหอมกว่าแต่ว่าปัจจุบันนี้มันหายากไงย่างเราก็เอาทอดนะ
ค่ะ
ฟักทีนี้เราต้องพูดถึงฟักฟักเขียวกับฟักแก่ต่างกันอย่างไรจริงๆแล้วมันแกงได้เหมือนกันเลยครับ
อืม
ฟักเขียวมันจะนิ่มเร็วกว่าแล้วก็เละง่ายกว่า
ค่ะ
ฟักแก่มันจะเนื้อแน่นกว่าแล้วก็เละยากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพี่แกงเอาแบบเร็วๆแล้วกินเลยพี่ใช้ฟักเขียวได้เลยแต่พี่จะแกงแบบโหหม้อนี้กินทั้งวันเหมือนพวกต้มจืดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พี่ไปใช้ฟักแก่เพราะไม่งั้นพออุ่นบ่อยๆแล้วมันเละ
อ่า ค่ะ
อ่ะแล้วก็หอมแดงอันนี้จำเป็น
ค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวนะครับผมแล้วก็กะทิ
อืม อ่า
น้ำมะขามเปียก
ค่ะ
เกลือไม่มีน้ำปลานะดูนะ
อืม
สูตรนี้ต้องไม่มีน้ำปลานะไม่งั้นมันเหม็นมันไม่เข้านะอ่ะเรามาดูวิธีทำกันเลยแล้วกันผมจะเริ่มจากเตรียมฟักก่อนเนาะอ่ะ
ไม่มีน้ำปลา ค่ะ
ก็คือต้องบอกว่าเป็นแกงแกงอะไรนะแกงฟักปลาเค็มโบราณ
แกงฟักปลาเค็ม
คือคือต้มกะทิปลาเค็มเนี่ยทุกคนเคยกินแต่ใส่ฟักเขาจะไม่เคยกันมันเป็นแบบโบราณมาแต่เมนูนี้ถ้าใช้น้ำปลาผิดเพราะว่ากลิ่นกะทิจะเพี้ยนเลยฟักเมื่อกี้อธิบายไปแล้วฟักเขียวกับฟักแก่ต่างกันอย่างไรก็คือเวลาเอามาใช้เนี่ยฟักเขียวมันจะนิ่มเร็วฟักแก่มันจะนิ่มช้าเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรแบบต้มแป๊บเดียวแล้วกินเลยใช้ฟักเขียวเร็วดี
ค่ะ ค่ะ ผิดเลย ค่ะ
แต่จะทำแบบเออต้มแบบต้มจืดที่โครงหมูแล้วเอาไว้กินทั้งวันเนี้ยไปใช้ฟักแก่เพราะเวลาอุ่นแล้วฟักเขียวมันจะเละ
อ่า
อ่าเป็ดตุ๋นมะนาวดองเงี้ยพี่ต้องใช้ฟักแก่
ค่ะ
ไม่งั้นพี่ตุ๋นไปเรื่อยๆฟักเละหมดเลยอ่ะมาเริ่มแล้วอ่ะเอาเม็ดออกเขาบอกว่าผมเคยคุยไปแล้วเรื่องนี้บางคนเขาบอกเม็ดกินได้
อ่าบางคนก็ใส่เม็ด
อ่ะอันนี้เอาหอมเอาหอมมาบดเอาหอมมาบดมาสับ
อ่า ใส่ไปเลย
อ่ะใส่ไปเลยแบบนี้นี่พี่ดูอัดแบบเอาแบบปิดไม่ลงเลยนะมาดูกันนี่ดูเรียบเรียบร้อยละเอียดไหมพี่ดูสิ
อ๋อ นี่
นะอัดแบบเต็มๆยังละเอียดเลยนี่ขนาดปิ้นออกมายังละเอียดเลยเนี่ยอ่ะ
อ่า โอ้โห
อันนี้นะครับเคล็ดลับผมคือสับละเอียดไปเลยถ้าทั่วไปเขาจะซอยเป็นแผ่นๆสับละเอียดจะทำให้น้ำข้นอร่อยไปอีกแบบนึง
ค่ะ อืม
สูตรนี้นะจะต่างจากสูตรทางใต้ตรงไหนสูตรทางใต้จะใส่ขมิ้นกับกะปิ
ค่ะ
แล้วบางสูตรก็จะใส่ตะไคร้แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรสิงห์บุรีสิงห์บุรีเป็นเมืองแห่งปลาแม่น้ำเขาจะไม่ใส่เลย ไม่ใส่กะปิไม่ใส่ขมิ้นเลยเขาจะเน้นรสเค็มจากปลาเลยเพราะว่าปลาเขาดีเนี่ยพี่
อืม อืม สับละเอียดไปเลย
เห็นไหมที่ผมให้พี่ซื้อง่ายไหมพี่ไม่ต้องมาเอาครกมาตำพี่ไม่ต้องมาซอยให้แสบตาเลย
ง่ายมาก ค่ะ
เนี่ยเปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้วพี่ก็ใส่กะทิลงไปในกระทะ ไม่มีอันตรายใดทั้งสิ้นเพราะเป็นสแตนเลสแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สมมุติใช้ไปวันนี้เป็นสีน้ำตาลมันอาจจะโดนอาหารที่มีสีพอพี่ใช้ไปปุ๊บสีกลับแล้วพี่จะทำอาหารคาวอาหารหวานล้างออกไม่ติดกลิ่นนี่คือข้อดีของสแตนเลสแท้ไม่ติดกลิ่น
ใช้ ใช้ปลาอินทรีได้ไหมคะ
ถ้าปลาอินทรีเค็ม มันจะเป็นต้มแบบแบบภาคใต้แบบกะทิ
อืม
ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องการปรุงเพราะว่ามันจะเค็มอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าใช้ปลาอินทรีเนี่ยข้อเสียคือพี่จะไม่ได้กินเนื้อเลย
อืม
เนื้อออกมามันจะหายไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ต้มแบบนี้ไม่แตกมันนะ ก็ไม่แตกมันก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่น้ำเลย
อ๋อ เป็นหางกะทินะคะ
อ่าก็คือเป็นหางกะทิก็คือกะทิถ้วยหนึ่งน้ำถ้วยหนึ่งก็คือกลายเป็นหางแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่หลับหูหลับตาใส่เลย
อืม
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่เมนูเนี้ย
ค่ะ
เนื้อคนโบราณเขาทำเนี่ยเมนูเนี้ยคนโบราณอาหารโบราณหากินยากผมจะบอกให้คนโบราณเขาทำเวลาเขาไม่มีอะไรกิน
<chuckles>
เอาจริงๆคือถ้าเขามีปลาสดกินเขาไม่ทำเมนูแบบนี้กัน
ใช่ ค่ะ
เมนูแบบนี้คือเฮ้ยวันนี้ไม่มีอะไรกินเลยเอาปลาเค็มมาต้มกะทิ ฟักเนี่ยก็ไงในบ้านมีอยู่ก็เอามาใส่ไป
ใส่เลย
ใส่เลย
อ่า
ก็ต้มให้นิ่มไงใส่เลยน้ำน้ำก็หวานไงใส่ฟักลงไปน้ำก็หวาน
ถึงว่าพี่บุ๊กบอกว่าวันนี้เมนูง่ายแป๊บเดียว
ง่าย หลับหูหลับตาทำก็ได้เนี่ยเดี๋ยวหลับตาทำเลย เอ้ยเนี่ยเอาปลาปลาตัดหน่อยตัดหน่อยอันนี้ปลาทอดแล้วตัดเลย
<laughs> อ่าตัดเป็นชิ้นได้เลย
มันจะต่างจากปลาอินทรีตรงไหนคือปลาอินทรีพี่จะกินเนื้อปลาไม่ได้
ค่ะ
อ่าตรงไหนแข็งก็ออกหน่อยนี่ตรงนี้มันแข็งผมก็ตัดออกไปเลยไม่ต้องเสียอารมณ์ใส่ลงไปเนี่ยเห็นนะ
อ่า อ่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวไปกินมันก็แข็งเปล่าๆเออ
เดี๋ยวไปโดนแล้วก็
เราก็ตัดกินอร่อยอร่อยไปเลยพี่เราทำกินเอง
โอ้
อืมตรงไหนแข็งก็ออกเนี่ย เมนูนี้ง่ายแต่อร่อยแล้วหากินยาก
นี่ก็คือปล่อยให้ปล่อยให้มันเดือดไปเลย
เดือดถ้าเป็นสูตรทางใต้ก็คือต้องใส่
อืม
ต้องใส่นี่เอ่อขมิ้นตะไคร้
ค่ะ อ่า
แล้วก็กะปิตำกะปิตำกับหอม
ค่ะ
สูตรใต้แต่ว่าสูตรใต้เขาจะใช้พวกแบบคล้ายๆที่พี่เขาถามเมื่อกี้ปลาเค็มปลาอินทรีปลาสีเสียด
ปลาอินทรีอืม
ถ้าปลาอินทรีเนี่ยเขาจะไม่ใส่เนื้อเขาจะเอาก้างมาใส่
ค่ะ
ก็คือเนื้อเอาไปกินแล้วเอาก้างมาทำแบบนี้พวกก้างปลาอินทรีเค็มเนี่ยคนใต้จะนิยมเอามาทำเมนูนี้ตอนที่ผมไปนครศรีครั้งแรกอ่ะเขาก็เอามาทำแบบนี้ให้ผมกิน
อืม เอาก้างมาต้มนะคะ
เขา เอาก้างแต่เขาก็เอาปลาเอาเนื้อปลาไปทำอาหารขายหรืออะไรก็ตามแล้วก็เอาก้างที่เหลือเอาหัวที่เหลือมาทำแบบนี้เขาจะนิยมกันชาวบ้าน
อืม
แล้วก็เขาจะแบบใส่ผักได้หมดเลย
ค่ะ
บางทีก็ไม่ใส่ผักเลยคือเอาไปกินกับผักก็ได้คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นฟักแต่อันเนี้ยถ้าใช้ฟักอ่ะมันจะอร่อยแบบโบราณเพราะว่า
ค่ะ
ฟักเนี่ยมันจะหวาน
นี่สองรัวเลย
เพราะว่าหม้อสแตนเลสเนี่ยมันใช้ได้ยันลูกบวชเลยนะครับพี่ผมไม่ได้คนเลยมีไหม้ก้นหม้อไหมไม่มีเลยนี่โอ้โหดู
ค่ะ อือหือ ไม่มีนะคะ
ดูความน่ากินพี่ดูสิค
โอ้โห
วามอร่อยคือต้มให้ปลามันเปื่อยไปเลยพี่ดูดิดูปลาเปื่อยดิมา
ค่ะ อือหือน่ากินมาก
น่ากินไหม ก้างเกิ้งนี้มันทอดมากรอบแล้วแล้วมาต้มอีกทีนึงมันกินได้หมดเลยพี่
อืม ค่ะ
เนี่ยแล้วก็หอมแดงกระจายเต็มเลย
อืม
ฟักนิดนึงเอาให้ฟักมันสุกกว่านี้อีกหน่อยนึงอ่ะแต่ตอนนี้ก็ใกล้ได้แล้ว
หอมมาก
คือคือหลักการของต้มกะทิเนี่ยคือมันเป็นการดึงรสชาติวัตถุดิบทั้งหมดออกมาให้ได้คราวนี้เรามาปรุงกันต้มแบบนี้มันจะแทบไม่ได้ออกเปรี้ยวมันจะเป็นเปรี้ยวแฝงพี่นึกออกไหมเวลาพี่กินพวกต้มกะทิอ่ะ
อืม อืม
อ่าหรือกินหลนอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะไม่ได้เปรี้ยวแบบต้มยำหรือเปรี้ยวแบบแกงที่มันเปรี้ยวมันจะเป็นเปรี้ยวแฝงเพราะฉะนั้นเราใช้น้ำมะขามเปียกแต่นิดเดียวน้อยๆ
อืม
อย่างหม้อขนาดนี้ประมาณช้อนเดียวเหลือเฟือแล้วพี่
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้พอแล้ว
อ่า
มันเป็นเปรี้ยวแฝงแต่ถ้าใครมีใบมะขาม
อืม
อันนั้นจัดเป็นเปรี้ยวนำได้เลยเพราะเปรี้ยวในมะขามกับแกงกะทิจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแกงอีกชนิดหนึ่งเลยเป็นแกงกะทิใบมะขามอันนั้นจะโคตรอร่อยเลยผมไม่มีน้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกทำไมต้องมีรอเรือเดี๋ยว
ค่ะ <chuckles>
น้ำมะขามเปียกไปแล้วที่ผมเบาไฟนะพี่คราวนี้พี่ต้องชิม
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องชิมการปรุงกันต่อไปคือเกลือเราไม่รู้ว่าปลาที่ได้มาของเราเค็มมากหรือเค็มน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องชิมนะครับพี่จะบอกว่าซื้อร้านเดิมยังไงก็ปรุงเหมือนเดิมไม่จริงพี่ปลาร้านเดิมยังเค็มไม่เท่ากันเลย
อืม จริง
โอ้โห
เนี่ย
อร่อยวะ
อร่อยเลย
<laughs> อร่อยคือกะทิมันออกรสอะเกลือสักหนึ่งช้อนโอ้ยเราจะซื่อบื้อทำไมทำไม
ทำไมคะ
คุณผู้ชมขอโทษเราจะไปใช้เกลือทำไมเล่า
เออเรามีผงปรุงรส
เรามีอะไรที่มันครบรสกว่านั้นไง
ให้มันกลมกล่อม
เนี่ยไม่ต้องใส่เกลือแล้วอันนี้หนึ่งช้อน
ค่ะ
อยู่เลย
อืม
เราจะไปใช้เกลือทำไมดูเกือบพลาดแล้วอ่าแล้วก็น้ำตาล
อ่า ค่ะ
อันนี้จะออกหวานนำนะครับหวานนำต้มกะทิจะออกหวานนำต้มกะทิต้มอะไรที่มีหอมแดงจะออกหวานนำหวานนำเค็มตามเปรี้ยวเป็นรสแฝงแทบจะไม่รู้แต่มันจะมีเปรี้ยวเพื่อทำให้รู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนหรือหวานเกินไปไอ้แกงหวานหวานเนี่ยถ้ามันหวานมากๆมันจะเลี่ยนไง
อืม ค่ะ ค่ะ
คนโบราณเขาก็เลยฉลาดเขาเอาเปรี้ยวมาตัดไงครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องใส่ทีหลังเพราะว่าถ้าใส่ก่อนเกิดอะไรขึ้นครับน้ำตาลรัดครับพี่ต้มอะไรก็ไม่นิ่มเลยปลาก็แข็งฟักก็แข็ง
อืม ค่ะ
ใส่ทีหลังนะแล้วพี่ต้มปลาให้เละๆแบบนี้เลยหลายๆคนบอกเชฟทำแล้วมันดูไม่น่ากินไม่เหมือนไปกินร้านอาหารใช่ครับผมไม่เถียง
ถ้าเราทำกินเองที่บ้าน
เพราะว่าถ้าไปกินร้านอาหารมันจะไม่เข้มข้นไงแต่ถ้าทำกินเองมันจะแบบนี้แหละพี่มันอาจจะดูเละๆอย่างนี้แหละพี่แต่โคตรเข้มข้นเลย
อืม ค นๆ เนี่ย
อร่อยมากเลยพี่ผมไปกินแบบแกงโบราณตามบ้านชาวบ้านอ่ะ
อ่า
ใส่ชามสังกะสีมาแล้วมีผักลวกอ่ะอุ้ย พูดแล้วหิวอ่ะ ขอชิมอีกนิดนึง
อืม
คุกคิกคุกคิกนะพี่ โอ้อยู่เลยไม้เอ้ย
ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว
อยู่อยู่แล้วก็เติมเลยนี่ใส่
อยู่เลย อยู่แล้วแต่
อยู่แล้วเติมลองนิดนึง สไตล์เชฟสไตล์เชฟ อยู่แล้วแล้วก็เติมนิดนึง
อืม
ถ้าใครกลัวก้างก็เวลานั่นก็เลือกแกะปลาที่ไม่มีก้างเนี่ยพี่ดูสิหม้อมันหนามันไม่มีไหม้ก้นเลยมะ
อ่ะ
อ่ะเตรียมต้นหอมก่อน
ฟักก็คือสุกแล้วนะ
อืม
โห
อืม
ข้าวหมดหม้อได้อะอันเนี้ย
ไอ้ผักชีนี่ไม่ต้องไปใส่ในหม้อนะพี่เอามาโรยหน้าก็พอทอดปลาเองที่บ้านเหม็น
โอ้โหแต่ตอนเนี้ยอันเนี้ยคือน่ากินสุด
และเนื้อปลานะพี่ มันนุ่มๆนะดูดแล้วมันหลุดจากก้างเลย
นุ่มๆอืม
แล้วฟัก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  ฟักตัวนี้นะอย่าแต่กินตอนนี้ไม่ได้นะปากเปิกแหว่งเลยนะ นี่ดูฟักมันต้องนิ่มๆอย่างเงี้ยพี่ดู
นี่ โอ้โห
นี่ แล้วพี่ดูดิที่ที่น้ำที่ไหลออกมาคืออะไรน้ำกะทิทั้งนั้นเลยไม้เอ้ย
อือหื อ ฉ่ำมาก
สุดยอดแล้วนี่แค่นี้ เสร็จแล้วครับผมเมนูหากินยากต้มกะทิฟักใส่ปลาเค็มยังไงก็ลองทำกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับใครที่สนใจสินค้าเครื่องครัวเชฟบุ๊คเรามีลิงก์สั่งสินค้าได้อยู่ด้านล่างเลยนะครับ